จากเรื่องของนมไปดูมาม่ากันบ้างนะคะ ที่เป็นเมนูพื้นฐานที่ทุกบ้านต้องมีติดบ้านกันเอาไว้ แต่ว่าหนุ่มคนนี้เอาความชอบที่ชอบกินมาม่าอยู่แล้ว มาเปิดเป็นร้านขายมาม่าชื่อว่ามาม่าลุงหมีค่ะ ที่ปากซอยสืบสิริ 18 ถนนสืบสิริในเมืองนครราชสีมาค่ะ มีร้านมาม่าร้านหนึ่งที่ชื่อว่ามาม่าลุงหมี ร้านนี้เป็นที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเวลาขับรถผ่านทีไร ลูกค้านั่งแน่นร้านเต็มไปหมด และพอเข้าไปดูนะคะ ก็พบว่ามีเมนูทีเด็ดเลยที่ต้องสั่งให้ได้ก็คือมาม่าหม้อไฟ มาม่าหมูสับ มาม่าต้มยำน้ำข้นถ้ามองเผินๆก็ดูเป็นเมนูธรรมดาธรรมดาที่เราสามารถทำได้ที่บ้าน แต่กลับกลายเป็นว่าร้านมาม่าลุงหมีนั้น สามารถขายเมนูมาม่าสร้างรายได้สูงถึง เดือนหนึ่งเนี่ยครึ่งแสนเลย เจ้าของร้านก็คือพี่โจ๊กค่ะนายทศพลหักทะเลอายุ 44 ปี เจ้าของร้านมาม่าลุงหมี พี่โจ๊กเล่าให้ฟังว่าเดิมทีนั้นก็เป็นพนักงานบริษัทตำแหน่งที่ปรึกษาประเมินราคาซ่อมสีและตัวถังของบริษัทแห่งหนึ่ง ตอนแรกอยากจะหารายได้เสริมจากสิ่งที่ชอบ เพราะตนเองนั้นเป็นคนชอบกินมาม่าเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว ก็เลยเริ่มฝึกฝนฝีมือในการทำอาหาร ลองผิดลองถูกจนได้รสชาติมาม่าในแบบฉบับของตนเอง จากนั้นเมื่อได้สูตรที่ชอบแล้วก็ลองให้เพื่อนคนรอบข้างมาลองกินกันทุกคนต่างก็ติดอกติดใจในรสชาติค่ะ พี่โจ๊กก็เลยตัดสินใจที่จะมาเปิดร้านขายมาม่า โดยมีเมนูมาม่าเป็นหลัก ก็เลยตั้งชื่อร้านว่ามาม่าลุงหมีจากรูปลักษณ์ของหมีของตัวเองเนี่ยแหละ ตอนแรกเปิดขายเป็นแบบฟู้ดทรัคนะคะ มีโต๊ะให้นั่งเพียงแค่3โต๊ะเท่านั้น ขายแรกๆก็ขายได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่พอขายไปสักระยะหนึ่งก็เริ่มมีลูกค้าบอกปากต่อปากแวะเวียนมาอุดหนุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนโต๊ะเนี่ยไม่พอนั่งต้องขยายโต๊ะเพิ่ม โดยถ้าใครมาชิมเมนูของร้านนี้นะคะ เมนูที่จะต้องสั่งก็คือมาม่าหม้อไฟ ชามละ 199 บาท เป็นมาม่าหม้อไฟที่ได้เครื่องแน่นมากอะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาใส่ทั้งกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆไป2ตัว แล้วก็ปลาหมึกบั้งตัวใหญ่อีก1ตัว จากนั้นก็จะใส่หมูสับใส่ไข่ไปอีก2ฟอง มีปลาเส้น มีปูอัด มีลูกชิ้น เอาแต่วัตถุดิบที่สดสะอาดมาใส่ในจานนี้ในชามนี้นะคะ แล้วก็น้ำซุปนี้ทางร้านจะปรุงอย่างพิถีพิถัน ทำแบบชามต่อชามกันเลยทีเดียว ลูกค้าคนไหนที่มาคนเดียวอยากจะสั่งหม้อไฟแต่กลัวกินไม่หมดค่ะ พ่อค้าเขาแนะนำบอกว่าถ้ามาคนเดียวก็แนะนำเป็นเมนูต้มยำน้ำข้นกุ้งแม่น้ำชามละ 99 บาท อันนี้สำหรับคนเดียว แต่ถ้ามากัน 2 3 4 คนให้สั่งเป็นมาม่าหม้อไฟไปเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูราคาเบาๆค่ะ มาม่ารวมมิตรหมูสับทะเล มาม่าต้มยำน้ำข้นทะเลก็จะอยู่ที่ราคาเริ่มต้นชามละ 60 บาท นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูลูกชิ้นปลาลวกจิ้มอีกประมาณ 50 บาทนะคะ ให้ได้ลองชิมกันด้วย ซึ่งลุงหมีไม่ใช่ลุงหมีสิ ต้องเรียกเขาว่าพี่โจ๊ก แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเรียกกันว่าลุงหมีหรือพี่หมีนะคะ ด้วยความที่เขาตั้งชื่อร้านว่ามาม่าลุงหมีนั่นแหละ พี่หมีเรียกพี่หมีเลยแล้วกัน พี่หมีเขาบอกว่าปกติผมจะขายได้วันหนึ่งเนี่ย เฉพาะเมนูมาม่าหม้อไฟนะคะ วันละ 20 หม้อ ไม่รวมเมนูอื่นๆ อีกที่ลูกค้าสั่งมานะคะทำให้พี่หมีหรือพี่โจ๊กของเราเนี่ยแหละ เขาก็มีรายได้จากการขายมาม่าหม้อไฟ รวมไปถึงมาม่าเมนูอื่นๆ เดือนหนึ่งเนี่ยครึ่งแสนกันเลยทีเดียว ถ้าใครอยากจะเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมเหมือนกับมาม่าลุงหมี ก็ลองไปศึกษาขั้นตอนการทำดูได้นะคะ